คิดว่าน่าจะเป็น รายการแรกๆของช่างรู้ช่างคุยจากกรุงเทพเซลล์เนี่ยได้ทำชิ้นส่วนของ 2.2 DDI MAXFORCE เนี่ยมาชำแหละให้ดูกันอย่างเต็มตาคือเปลี่ยนทั้งเสื้อเลยนะครับไม่ได้เอา 1.9 มาทำการพัฒนาหรือขยายได้อย่างไรเปลี่ยนใหม่มีความแข็งแรงมากขึ้นยังเปลี่ยนเป็นลูกสูบแบบแรงเสียดทานต่ำนะครับบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับไฮดรอลิกวาล์วที่เอาไว้ปรับตั้งวาล์วถ้าปิดตรงนี้มองเผินๆนะครับเหมือนหัวฉีดเครื่อง 3,000 นะตัวยูโร 5 เลย ครับจากคลิปที่แล้วเราได้ดูอุปกรณ์ภายนอกไปแล้ว นะครับวันนี้เราจะพาไปดูชิ้นส่วนภายในของ 2.2 DDI MAXFORCE กันว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างก็คือจะเปลี่ยนอยู่ 5 ชิ้นส่วนหลักนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ชิ้นส่วนแรกที่จะเปลี่ยนเลยนะครับ เป็นเสื้อสูบนะครับเสื้อสูบตัวนี้นะครับจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยขึ้นรูปด้วยการตีอัดแน่นเพิ่มความแข็งแรง ตัวนี้รับประกันได้ว่าทนนะครับระบายความร้อนได้ดีเหมาะกับรถที่มีแรงม้าถึง163แรงม้าจะเปลี่ยนทั้งหมดจาก 1.9 นะครับชิ้นส่วนที่เปลี่ยนใหม่คือเปลี่ยนทั้งเสื้อเลยนะครับไม่ได้เอา 1.9 มาทำการพัฒนาหรือขยายได้อย่างไรนะครับอันนี้ก็จะได้ไขข้อข้องใจว่าชิ้นส่วนหลักคือเสื้อสูบเราเปลี่ยนใหม่ และอีกชิ้นส่วนหนึ่งที่เป็นชิ้นส่วนสำคัญนะครับของเครื่องยนต์เลยนะก็คือเพลาข้อเหวี่ยงนะครับตัวนี้คือเปลี่ยนใหม่ด้วยขนาดและความแข็งแรง เราต้องเปลี่ยนใหม่เพราะว่าในเครื่อง 2.2 DDI MAXFORCE เนี่ยมีรอบที่ค่อนข้างจัดต้องให้ทำงานได้อย่างสมบูรณ์จะได้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็ทนทานนะเพิ่มแรงม้าได้ข้อเหวี่ยงตัวนี้เปลี่ยนให้มีความแข็งแรงมากขึ้น เนาะในส่วนนี้เราเห็นกันจะๆเลยว่าเสื้อสูบลักษณะของ 2.2 DDI MAXFORCE เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้เราใส่เพลาข้อเหวี่ยงไว้เพื่อให้ดูเพื่อจะได้เห็นภาพว่าหลักการทำงานของมันนะครับเดี๋ยวเราไปดูชิ้นส่วนอื่นกันต่อนะครับ และชิ้นส่วนที่สำคัญอีกชิ้นส่วนหนึ่งนะครับก็คือฝาสูบอลูมิเนียมอลลอยเหมือนกันเพราะด้วยเพิ่มความแข็งแรงนะครับ 1.9 เนี่ย จะไม่มีนะครับ strut ในส่วนนี้นะครับจะเป็นน็อตตัวผู้ร้อยทะลุลงไป ทำ strut ขึ้นมานะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงและเวลา จะทำการตรวจซ่อมเนี่ย มันจะได้ไม่ขาดคาอยู่ในตัวเสื้อเองนะเสียเวลาบ่ง นะบ่งไม่ออกอาจจะทำให้เสื้อไอตัวฝาสูบเนี่ยเกิดการเสียหายนะครับตัวนี้ก็เลยปรับปรุงมาจากเดิม ที่พิเศษก็คือ ประเก็นเนี่ยรู้สึกว่าจะมีความแข็งแรงมากกว่า 1.9 นะครับเพราะว่าแรงดันหัวฉีดนะที่มีถึง 2,500 กิโลกรัมเซนหรือ 250 เมกะปาสคาลเนี่ย ถ้าเกิดว่าปะเก็นไม่แข็งแรงพอเนี่ยอาจจะทำให้เกิดรอยรั่วในระบบของการจุดระเบิดนะครับรวมถึงระบบน้ำหล่อเย็นนะปะเก็นซึ่งมีสีและขนาดที่แตกต่างนะแล้วก็แถบกาวนะครับจะดูมีความหนาแน่นหรือว่ามีความสมบูรณ์กว่า 1.9 1.9 นี่แค่ 1,800 กิโลกรัมเซนหรือ 180 เมกะปาสคาล ถ้าปะเก็นในชุดนั้นรับได้นะครับแต่ปะเก็นตัวนี้ต้องมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงและความทนทานในการ ใช้งานลักษณะของด้านนี้ก็จะเป็น twin cam 16 วาล์วนะครับเหมือนกัน นะนี่คือลักษณะด้านล่าง นะครับของตัวที่เป็นวาล์วไอดีไอเสีย อันนี้ก็หลักการทำงานของยนต์ดีเซลทั่วไปก็จะคล้ายๆกับ 1.9 และที่สำคัญที่เราเปลี่ยนใน 5C ก็คือตัวที่เป็นก้านสูบซึ่งมีขนาดที่ใหญ่และยาวกว่า 1.9 เปลี่ยนใหม่มีความแข็งแรงมากขึ้นยังเปลี่ยนเป็นลูกสูบแบบแรงเสียดทานต่ำนะครับลดแรงตบข้าง ด้านนี้นะครับจึงทำให้เครื่องยนต์เนี่ย มีประสิทธิภาพสูงสุดนะหลังจากการจุดระเบิดแล้วนำกำลังไปใช้เนี่ย ไร้แรงเสียดทานหรือแรงเสียดทานต่ำในลูกสูบที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับอันนี้ลูกสูบจะใหญ่กว่า 83 นะครับลูกสูบ 83 มิลส่วน 1.9 เนี่ย 69 มิลแต่มันมีข้อดีว่าลูกสูบใหญ่ แต่ประหยัดน้ำมันมากกว่า 1.9 ก็ประหยัดน้ำมันอยู่ในระดับหนึ่งอยู่แล้ว แต่ 2.2 DDI MAXFORCE เนี่ย ได้นำเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นระบบหัวฉีดระบบการอัดอากาศเข้าไปด้วยเทอร์โบไฟฟ้าแบบแปรผันเนี่ยนะมันเป็นตัวที่เพิ่มนะครับกำลังเพิ่มแรงม้าได้ห้องเผาไหม้เป็นแบบ high swirl นะครับตัวนี้เนี่ยเวลา เกิดการคลุกเคล้าระหว่างอากาศกับเชื้อเพลิงมันจะคลุกเคล้ากันได้อย่างรวดเร็ว นะครับเหมือนโดมดอกเห็ดพวกนี้พอลงไปแล้วก็จุดระเบิดน้ำมันทุกหยดที่ฉีดเข้าไปห้องเผาไหม้ ใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและคุ้มค่านะครับห้องเผาไหม้แบบ high swirl ตัวนี้ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ของ isuzu เลยแล้วก็มีอีกชิ้นส่วนหนึ่งใน 5C ที่เราเปลี่ยนใน 2.2 เนี่ยมันฟอสนะครับก็คือส่วนที่เป็น เพลาลูกเบี้ยว นะครับมีขนาดที่ใกล้เคียงกับ 1.9 แต่ทำงานจังหวะไม่เหมือนกับ 1.9 นะครับซึ่งจะมีความแข็งแรงมากกว่าขึ้นรูปมาได้อย่างลงตัวเลยนะครับไม่สามารถไปใส่กับเครื่องยนต์ 1.9 ได้นะครับเพราะว่าตำแหน่งหรือตัวความนูนของลูกเบี้ยวเนี่ย มันก็องศาคนละอย่างแล้วนอกจาก 5C แล้วนะครับมันยังมีสิ่งที่ผมเห็นก็คือสิ่งที่แตกต่างไปจาก 1.9 แต่ตัวนี้เพิ่มความแข็งแรงไปสีของตัวเตะตึงโซ่ชุดตึงโซ่ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับด้วยวัสดุที่มีความแข็งแรง และทนทานมากกว่านะครับ แต่ก็จะ ไซส์ของเดิมส่วนหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนใหม่ในส่วนที่เป็นสีดำ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้โซ่ราวลิ้นโซ่ราวลิ้นเนี่ยดูลักษณะภายนอกนะจะเหมือนกับ 1.9 เลยให้ดูตำแหน่ง mark โซ่ตัวนี้นะครับ ถ้า 1.9 เนี่ยจะเป็นตำแหน่ง mark สีเหลือง แต่ตัว 2.2 เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีดำ แต่ความตึงความทนทาน 1 2.2 เนี่ยอาจจะมี ทนทานแรงกระชากมากกว่า โซ่ราวลิ้นตัวนี้นะครับ จะไม่ได้กำหนดว่าเปลี่ยนที่เลขกิโลที่เท่าไหร่นะครับ แต่ เมื่อทำการโอเวอร์ฮอลเครื่องจะมีการตรวจวัดค่ามาตรฐานให้ ถ้ามีการยืดเกินค่ามาตรฐานนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยน แต่จริงๆแล้วถ้ารถเกินแสนโลหรือว่าถึงโอเวอร์ฮอลเครื่องแล้วเนี่ยถ้าเป็นไปได้ถ้าเปลี่ยนได้ก็ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าวัดแล้วค่ามันยังอยู่ในขอบเขต เขาว่าเกณฑ์มาตรฐานแล้วเนี่ยจริงๆใช้ตัวเดิมได้นะครับ แต่ถ้าไม่สบายใจ ถ้ามันราคาไม่แพงมากโอเวอร์ฮอลครั้งหนึ่งก็เปลี่ยนก็จะดี ตัวนี้นะครับจะเป็นชุดตัวอย่างของไฮดรอลิกวาล์วนะครับ ตัวนี้ นะครับ เวลาเราถอดมาแล้วเนี่ย ต้องแยกแล้วก็แช่น้ำมันไว้นะครับ เพื่อป้องกันไฮดรอลิกวาล์วมันตายนะครับ ในส่วนนี้บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับไฮดรอลิกวาล์วที่เอาไว้ปรับตั้งวาล์วของ 2.2 DDI MAXFORCE มันจะคล้ายๆกับ 1.9 นะครับ แต่การกักแรงดันนะครับ ตัวนี้จะมีความแข็งกว่านะครับ แข็งกว่าในมือกดไม่ลงเลยเนาะเวลาเราจะทำการประกอบต้องทำความสะอาดและไล่รูน้ำมันอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อประกอบให้มันทำงานได้อย่างสมบูรณ์นะครับ นี่คือไฮดรอลิกวาล์วนี่คืออุปกรณ์ที่เบื้องต้นที่มีการเปลี่ยน เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ต่อไปว่า 2.2 เนี่ย MAXFORCE เนี่ย มีเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมอีกสำหรับคนที่สงสัยหรือไม่เคยเห็นที่ส่วนภายใน คนที่ซื้อไปแล้วหรือที่กำลังจะซื้อ จะได้ตัดสินใจถูกว่า 2.2 DDI MAXFORCE เนี่ย มันมีความแข็งแรง มีความทนทาน แล้วก็น่าใช้ขนาดไหนนะ ก็เป็นชิ้นส่วนที่ ได้ทำการเปลี่ยนแปลงมาจาก 1.9 บางท่านเนี่ยมองแบบนี้อาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะชิ้นส่วนอะไร นะครับ ตัวนี้ก็คือปั๊มแรงดันน้ำมันเครื่องที่ใช้ใน 2.2 DDI MAXFORCE นะครับ สังเกตไหมครับว่าจะมีกองหยาบที่อยู่บริเวณฝักบัวเขาเรียกว่าฝักบัวนะครับ แต่ภาษาช่างเรียกว่ากองหยาบ เพื่อกรองชิ้นส่วนที่มันเกิดการเสียหายไม่ให้เข้าไปในระบบเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้รุ่น 1.9 ก็จะมีรูเจาะอยู่นะบริเวณนี้ แต่รุ่นนี้เขาปรับปรุงใหม่นะครับ ให้มันตันไปเลยนะอาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่เกี่ยวกับการ สร้างแรงดันน้ำมัน เข้าไปสู่ระบบของเครื่องยนต์ให้รวดเร็ว และก็สมบูรณ์ทุกความเร็วรอบนะครับ เพื่อป้องกันการสึกหรอของเครื่องยนต์นะครับ ไม่ให้เกิดการสึกหรอนะครับ เพียงแค่ท่านเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตรงตามระยะ ลดการซ่อมแซมส่วนที่ไม่จำเป็นที่เสียหายที่ไม่จำเป็น เช่น ซีลต่างๆของเครื่องยนต์จะใช้งานได้อย่างสมบูรณ์เลยเนาะอันนี้ก็คือ ปั๊ม น้ำมันเครื่องนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยเห็น ก็เรามาดูไปด้วยกันนะตอนนี้ก็มีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ และที่ขาดไปไม่ได้เลยสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับก็คือส่วนที่เป็นหัวฉีดนะครับถ้าปิดตรงนี้มองเผินๆนะครับเหมือนหัวฉีดเครื่อง 3,000 นะตัวยูโร 5 เลยหัวฉีด 2.2 เนี่ย MAXFORCE เนี่ยเราดูลักษณะเนี่ยด้วยตาเปล่าอาจจะไม่รู้แต่เรามาดูขนาดของปลายหัวฉีดถ้าเปรียบเทียบกับ 1.9 นะครับจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับแล้วอ้วนกว่าซึ่งหัวฉีดตัวนี้ ต้องทนแรงดันถึง 2,500 กิโลกรัมเซนหรือ 250 เมกะปาสคาลดูนะครับหัวฉีดรุ่นใหม่ๆควบคุมด้วยกล่อง ECM นะครับสั่งให้โซนหัวฉีดเนี่ยยกในจังหวะที่แม่นยำและที่เครื่องยนต์ต้องการนะครับโดยการประมวลผลจากอุณหภูมิเครื่องยนต์นะครับปริมาณอากาศอุณหภูมิอากาศ ถึงจะให้หัวฉีดเนี่ย ฉีดได้ตรงตามสเปคที่เราตั้งไว้แล้วก็ที่เราต้องการนะทำให้การประหยัดน้ำมัน มากขึ้นกว่า 1.9 นะครับและความคงทนคิดว่าขนาดของปลายหัวฉีดที่ใหญ่เนี่ย ความทนทานต้องทนทานกว่าครับเพราะหัวฉีดตัวนี้เป็นหัวฉีดที่ปรับปรุงมาใหม่ล่าสุด นะครับของ isuzu การดูแลรักษา หัวฉีดเครื่องยนต์ 2.2 เรฟอร์สไม่ยากนะครับ เลือกเติมน้ำมันที่มีคุณภาพสะอาดแล้วก็เปลี่ยนกรองเชื้อเพลิงกรองอากาศตามระยะที่กำหนด ในส่วนนี้ก็การันตีได้เลยว่า หัวฉีดตัวนี้นะครับค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วก็ดีที่สุดนะครับณปัจจุบันที่ isuzu ได้สร้างขึ้นมานะครับ ท่านที่กำลังจะตัดสินใจซื้อ หรือลังเลอยู่ว่าเครื่องยนต์จะทนทานแค่ไหนผมก็ให้ดูรายละเอียดไปทั้งหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ภายนอกและอุปกรณ์ภายใน อันนี้ดูไว้อย่างละเอียดเลยว่าท่าน ตัดสินใจได้เลยว่า จะ ซื้อหรือไม่ซื้อแต่ถ้าเป็นผมเองนะครับผมได้เห็นชิ้นส่วนภายในที่มีการเปลี่ยนหมดผมว่า 2.2 เนี่ย MAXFORCE เนี่ย น่าใช้แล้วก็ทดสอบไปแล้ว 2.2 ล้านกิโลเมตรโดยที่เครื่องไม่เกิดการเสียหายอันนี้การันตีได้ด้วย ทีมวิศวกรของ Isuzu นะครับแล้วก่อนที่เราจะได้เครื่องนี้มาเนี่ยโอ้มีอุปสรรคมากมายนะครับก็กว่าจะรอกว่าจะเฟ้นหามาให้ท่านได้ดูชิ้นส่วนภายในอย่างละเอียดผมคิดว่าน่าจะเป็น รายการแรกๆของช่างรู้ช่างคุยจากกรุงเทพเซลล์เนี่ยนะครับได้ทำชิ้นส่วนของ 2.2 MAXFORCE เนี่ยมาชำแหละให้ดูกันอย่างเต็มตาชัดเจนเลยว่าเปลี่ยนชิ้นส่วนหลักถึง 5 ชิ้นส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นฝาสูบเสื้อสูบก้านสูบเพลาข้อเหวี่ยงรวมถึงเพลาลูกเบี้ยวแล้วยังเป็นชิ้นส่วนอื่นที่เป็นส่วนประกอบเช่นพวกไฮดรอลิกวาล์วเปลี่ยนปั๊มน้ำมัน เครื่องเปลี่ยนนะครับหัวฉีดหัวใจหลักเปลี่ยนแรงดันหัวฉีดเปลี่ยนนะครับจาก 1,800 กิโลกรัมเซนเป็น 1,500 กิโลกรัมเซนหรือ 250 เมกะปาสคาลไม่ว่าจะเป็นระบบการฉีดการเผาไหม้ห้องเผาไหม้ high swirl ครับลูกสูบแบบแรงเสียดทานต่ำประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็ส่งกำลังได้ค่อนข้างจะได้สมบูรณ์จนผลิตแรงม้าได้ถึง163แรงม้า แรงบิดที่400นิวตันเมตรผมว่าพอสำหรับคนไทยที่จะใช้รถไม่ว่าจะเป็นใช้ส่วนตัว ใช้บรรทุกนะครับหรือใช้ในงานหนักๆโลจิสติกต่างๆผมว่าเหมาะที่สุดกับความประหยัดและความทนทานอย่างไงเข้ามาเลือกชมทดลองขับได้ที่ อีซูซุกรุงเทพเซลส์ทุกสาขาเราจะมีทีมฝ่ายขายเราเนี่ยรอรับท่านทุกวันไม่มีวันหยุดยังไงเรียนเชิญนะครับพี่ๆท่านใดที่ได้ชมคลิปนี้แล้วเนี่ย รบกวน กด เข้ากลุ่มของ Facebook ในรายการช่างรู้ช่างคุยเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราเดี๋ยวเราจะมีให้ท่านได้ดูเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์ของ isuzu ในเคสต่อๆไปว่าเราจะไปดูอะไรกันบ้างครับแล้วก็จะมีช่องทางที่เข้าสามารถชมได้เช่น YouTube นะครับแล้วก็เป็น TikTok เนาะเข้าไปเราจะมีการไลฟ์สดทุกอาทิตย์แต่จะเลือกวันที่เหมาะสมนะครับไม่วันศุกร์เสาร์ก็เป็นวันพุธพฤหัสเป็นรายการไลฟ์สด พบกับผมคนเดิมจารย์เบียร์นะครับตอบข้อข้องใจ ทุกคำถามนะครับ และอีกหนึ่งช่องทางนะครับกับวานส่งเครื่องความใส่ใจของเราก็คือบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงนะครับถ้าท่านอยู่ใกล้ในบริเวณที่ทีมงานเราออกไปดูท่านได้เราจะออกไปดูด้วยตัวเองแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ห่างไกลจะใช้คำปรึกษาหรือวิดีโอคอลเพื่อให้ท่านเนี่ย แก้วิกฤตหรือช่วยประเมินสถานการณ์ของรถท่านว่าสมควรจะขับไปต่อหรือจอดเพื่อป้องกันการเสียหายลุกลามและนำรถสไลด์เนี่ยเข้ามาสู่บริการมาตรฐานเพื่อทำการตรวจซ่อมไม่ให้ปัญหามันลุกลามและใหญ่ขึ้นเราจะเป็นคนที่ช่วยบริหารการให้เมื่อท่านอยู่ต่างจังหวัดหรือพื้นที่ห่างไกลจากเราเรายินดีช่วยเหลือ support ให้ลูกค้า isuzu หรือครอบครัวช่างรู้ช่างคุยหรือครอบครัว isuzu ทุกท่านกันด้วยความเต็มใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับจากเบอร์โทรที่ให้ไว้ สวัสดีครับ